เรื่องเล่าขานตำนานพื้นบ้านตอน ต๋าแหล๋ว สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน PRvariety เรื่องเล่าขานตำนานพื้นบ้านวันนี้มีตำนานพื้นบ้านของชาวล้านนาที่เรียกกันว่าต๋าแหล๋วจะมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ต๋าแหล๋วในภาษาไทยกลางนั้นเรียกว่าเฉลวค่ะเป็นเครื่องสานที่ทำด้วยเส้นตอกขัดไขว้กันไว้ให้ส่วนกลางนั้นมีลักษณะเป็นตาหกเหลี่ยมมีชายยื่นออกไปโดยรอบ ชาวล้านนาจะใช้ตาแหลวนั้นเป็นเครื่องหมายทางพิธีกรรมตามความเชื่อโดยเฉพาะการแสดงอาณาเขตหวงห้ามแสดงอาณาเขตที่มีเจ้าของแล้วก็ถือว่าเป็นเครื่องช่วยให้พื้นที่นั้นๆคลาดแคล้วจากภัยพิบัติต่างๆซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในรูปแบบต่างๆดังที่มักจะพบตาแหลวเสียบเอาไว้ในบริเวณแปลงข้าวแปลงกล้าเพื่อเป็นเครื่องเสริมกำลังไม่ให้ข้าวกล้าถูกรบกวนจากศัตรูพืชหรือว่ามีการแขวนตาแหลวไว้กับด้ายสายสิญจน์และหญ้าคาฟั่นเวลาที่มีงานสำคัญต่างๆอย่างเช่นพิธีสืบชะตาหรือทำบุญเมืองเป็นต้นค่ะ ความเป็นมาของตาแหลวนั้นพบร่องรอยในเรื่องราวที่เป็นเรื่องเล่าและเป็นตำนานณเมืองหิรัญยนครเงินยาง มีกษัตริย์ครองเมืองที่ชื่อว่าขุนเติง กษัตริย์องค์นี้เนี่ยชอบเข้าป่าล่าสัตว์เป็นประจำค่ะ ครั้งหนึ่งได้ปัสสาวะลงไปในบ่อหิน บังเอิญว่าลูกสาวของพญานาคในสภาพที่แปลงกายเป็นลิงได้ไปกินน้ำปัสสาวะนั้นแล้วเกิดตั้งครรภ์ขึ้นในเวลาต่อมา การตั้งครรภ์ของนางนั้นเป็นเหตุทำให้นางหลงรักขุนเติงอย่างหัวปักหัวปั๊มเพราะรู้สาเหตุว่าเกิดจากการดื่มน้ำปัสสาวะของขุนเติง ความรักนี้ทำให้นางแปลงกายเป็นหญิงงามอยู่ในวิมานใต้ต้นไม้แล้วเนรมิตกวางทองไปล่อให้ขุนเติงไล่ตามจนพลัดหลงจากบริวารมาจนถึงวิมานของนางแล้วก็ได้อยู่กินร่วมกันอย่างมีความสุข วันหนึ่งนางลิงอยากจะเล่นสนุกสนานตามวิสัยของสัตว์ก็เลยให้ขุนเติงอยู่ในวิมานส่วนตัวนางเอาผ้าม่านกั้นระหว่างใต้ต้นไม้กับบนต้นไม้แล้วขึ้นไปเล่นกับพวกลิงและสัตว์ต่างๆอย่างสนุกสนาน ทุกตัวส่งเสียงอึกทึกกันอยู่ส่วนขุนเติงอยู่ในวิมานก็รู้สึกรำคาญเสียงนั้นจึงเอามีดกรีดผ้าม่านดูและเกิดความหดหู่ใจถึงขึ้นไปบอกลานางซึ่งนางก็เข้าใจในความรู้สึก ก่อนจากกันนางลิงก็ได้รีดเอาลูกในท้องออกมาแล้วเอาใบตองตึงห่อเอาไว้ใบตองตึงในที่นี้ก็คือใบพลวงนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นก็รีดนมใส่กระบอกไม้และมอบให้กับขุนเติงโดยสั่งเสียว่าเมื่อไปถึงเมืองให้เอาเด็กออกแล้วให้นมในกระบอกเป็นอาหารถ้าหากเด็กโตขึ้นให้ตั้งชื่อว่าขุนตึงเพราะถูกห่อด้วยใบตองตึงนั่นเองค่ะ ขุนตึงเมื่อโตขึ้นตามกาลเวลาจนอายุได้ราว16ปีได้เข้าป่าไปล่าเนื้อและพบกับแม่ลิงโดยบังเอิญ แม่ลิงได้พาขุนตึงไปหาพญานาคผู้เป็นตาครั้งนั้นแม่ลิงให้ขุนตึงขอของวิเศษได้2อย่างจากพญานาคได้แก่หม้อแกงตองบ่จ่ายหรือหม้อแกงโลหะที่ไม่ต้องใช้เงินจ่ายแต่ก็มีกิน และอย่างที่สองคือขอควักไขว่แปลงเมือง หมายถึงตะขอที่สามารถเนรมิตเมืองได้ ทั้งสองอย่างนี้มีวิธีใช้ก็คือถ้าหากใช้หม้อแกงให้ยกขึ้นตั้งบนเตาแล้วบอกว่าจะปรุงอาหารจะมีเนื้อมีปลาปรากฏอยู่ในหม้ออาหารที่อยู่ในหม้อจะสามารถเลี้ยงคนนับหมื่นนับแสนได้ ส่วนตะขอนั้นให้เอาแขวนไว้ในบริเวณที่จะนอนหากจะสร้างบ้านเมืองที่ใดให้เอาตะขอนั้นกวัดแกว่งในเวลากลางคืนและจะเกิดบ้านเมืองขึ้นทันตาเห็น ในวันที่ขุนตึงเดินทางกลับมาระหว่างทางเขาก็พบกับชัยภูมิแห่งหนึ่งที่เหมาะที่จะสร้างเมืองจึงแวะพักนอนค้างคืน ก่อนนอนได้เอาตะขอเกี่ยวกิ่งไม้ไว้บนหัวนอน ตกดึกขุนตึงยกตะขอขึ้นกวัดแกว่งจึงเกิดบ้านเรือนผู้คนและสัตว์เลี้ยงขึ้นมาในทันที และในเมืองนั้นผู้คนไม่ต้องหุงหาอาหารเพราะว่ามีหม้อวิเศษเป็นแหล่งอาหารอยู่แล้ว ขุนตึงจึงได้ขึ้นครองเมืองใหม่เป็นปฐมกษัตริย์ตั้งแต่นั้น กล่าวถึงบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่เคยเป็นบริวารของนางลิงก็พากันดีใจที่บุตรชายของเจ้านายได้ครองเมืองพากันมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองเป็นโกลาหลขุนตึงพยายามควบคุมให้สัตว์อยู่ในความสงบค่ะแต่ต่อมาสัตว์เหล่านั้นก็ไปเหยียบย่ำกัดกินพืชไร่ของชาวเมืองทำให้เดือดร้อนกันไปทั่ว นานวันเข้าสัตว์ยิ่งสร้างความเดือดร้อนขึ้นเรื่อยๆขุนตึงจึงไปขอให้พญาแหลวหรือว่าพญาเหยี่ยวมาจับจ้องคอยดูแล แรกๆสัตว์ก็เกรงกลัวขณะที่พญาแหลวจับตามองแต่เมื่อใดที่พญาแหลวไม่อยู่ก็จะออกมาขโมยพืชไร่ สุดท้ายพญาแหลวก็ไม่สามารถดูแลได้ตลอดเวลา ความนี้ได้ทราบไปถึงนางลิงผู้เป็นนายของสัตว์ป่านางจึงได้แนะให้ขุนตึงสานตอกให้มีรูปดวงตาของแหลวไปปักไว้ในที่ต่างๆที่เคยถูกรบกวนเมื่อสัตว์เห็นเป็นดวงตาของแหลวหรือว่าพญาเหยี่ยวจะไม่กล้าทำลายพืชพันธุ์เพราะเข้าใจว่าพญาแหลวคอยจับจ้องดูอยู่นางแนะนำเช่นนั้นแล้วก็ไปสั่งกำชับสัตว์บริวารว่าตราบใดที่เห็นตาแหลวปรากฏอยู่ที่ใด ห้ามเข้าไปรบกวนบริเวณนั้นเด็ดขาด ตั้งแต่นั้นมาชาวเมืองจึงนิยมสานตาแหลวปักไว้ตามท้องนาท้องไร่เพื่อปกป้องพืชผลพร้อมกันนี้ยังนิยมไปใช้ประกอบพิธีเพื่อป้องกันภยันตรายต่างๆตามความเชื่อในลักษณะเดียวกันด้วยค่ะ